โอเคครับ เข้าสู่ภาคของการทดสอบวัดความฉนวนที่คอมเพรสเซอร์ครับ อันนี้ ถอด มาล้างเป็นคอมที่ลูกปืนมีปัญหา ก็ถอดมาล้าง เป็นอาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวประกอบกันก่อน แล้วก็ประกอบเสร็จก็จะวัดเลยว่า ผ่านมิเตอร์ว่าค่าความเป็นฉนวนมันขึ้นไหมขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเวลา ประกอบสักครู่ครับ หลังจากประกอบคอมเพรสเซอร์เสร็จก็จับใส่กล่องครับ พร้อม คีบวัดเรียบร้อย สาย ดำคีบที่ตัวถัง สายแดงก็คีบที่ขั้วบวก แล้วก็มาลองวัดค่าฉนวนกันเลยครับ ปรับที่ 500 โวลต์ กด test จะครบ 3 นาทีนะครับ นี่คือค่า ความเป็นฉนวนคอมเพรสเซอร์เปล่าๆ มีถอดมาล้างทุกชิ้นส่วนประกอบกับ วัด 3 นาทีตามมาตรฐาน 0 mg วัดได้ 4.42 เมกะโอห์มครับ เดี๋ยว จะเติมน้ำมันคอมเพิ่มเติมไป 50 กรัม จะดูว่าเติมไปแล้วค่าตัวนี้จะสูงขึ้นไหม เติมกันสดๆครับ น้ำมันคอม SPA 2 50 กรัม จะหกไหมเนี่ย โอเค 50 กรัม เรียบร้อย เรามากดวัด เทสค่าฉนวนอีกรอบกันเลยครับ สูงขึ้นทันทีครับ เดี๋ยวรอครบ 3 นาทีเหมือนเดิมครับ จะครบ 3 นาทีแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูค่ากัน 3 นาที คอมใหม่ล้างสะอาด เติมน้ำมันคอม SPA 2 ไป 50 กรัม ค่าฉนวนที่วัดได้ 3 นาที 9.09 เมกะโอห์มครับ ทีนี้เราเติมเพิ่มอีก 50 กรัม จากตะกี้ 50 บวก 50 ก็เป็น 100 กรัม จะดูว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เป็น 100 กรัมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกดเทสกันเลยโอเค จะครบ 3 นาที 7 3คอมใหม่ล้างสะอาด เติมน้ำมันคอม 100 กรัม ค่าฉนวนที่วัดได้ 12.88 เมกะโอห์ม เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกัน เพราะผมจำตัวเลขแต่ละรอบไม่ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ หลังจากเปิดแอร์เป็นไฮ พัดลม 3 ขีด ล็อกรถ 5 นาที วัดค่าฉนวนครับ ปลั๊กคอมแอร์เหมือนเดิม วัดค่าฉนวนตอนนี้ 3 นาทีเหมือนเดิมครับ เห็นค่านี้พอเดาออกแล้วว่าทำแบบไหนค่าฉนวนจะสูงหรือจะต่ำ เดี๋ยวรอครบ 3 นาทีครับ 429 เมกะโอห์ม เดี๋ยวลองเปิดแอร์แรงสุด แล้วล็อกรถ 5 นาทีวัดเทียบกันครับผม หลังจากเปิดแอร์ run 100% พัดลม 100% 10 นาที ดับเครื่องรอ 10 นาที วัดความเป็นฉนวนครับ เดี๋ยวรอครบ 3 นาที 398 แตกต่างจากเปิดแอร์เบา 429 430 อยู่ 30 เมกะโอห์ม ผมถือว่าไม่มีความแตกต่างกันชัดเจนครับ ยังอยู่ในเรทที่ใกล้เคียงกัน เพราะงั้นจะเปิดแอร์เบา เปิดแอร์แรง ได้ค่าความเป็นฉนวนไม่แตกต่างกันครับ อันนี้หลังจากจอดข้ามคืนนะครับ ก็วัดที่ขั้วคอมแอร์เหมือนเดิม ก็ประมาณ 260 เมกะโอห์ม เดี๋ยวรอครบ 3 นาที 258 เมกะโอห์ม เดี๋ยวค่อยมาพิมพ์สรุปกันครับว่ารูปแบบไหนแตกต่างกันยังไง